สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาปี หกสี่ ครับ อันนี้คือสภาพของแม่น้ำยมนะครับ แม่น้ำเต็มตลิ่งนะครับ อันนี้ ดูสภาพนะครับ แต่น้ำก็ยังน้อยกว่าปี ห้าสี่ นะครับ อันนี้ผมพายเรือเล่นอยู่ แถวๆหน้าบ้าน ที่บ้านผมน้ำไม่ท่วม ครับฝั่งตรงข้ามนี่น้ำจะท่วม เห็นไหมครับ โอ้เรือมันโคลงครับ <laughs> นี่ดูบรรยากาศ น้ำท่วม ฝั่งหนึ่ง อันนี้คือบ้านผม นี่เห็นครับ น้ำไม่ท่วม อีกเบ็ดสบายสบายครับ <laughs> ถ่ายย้อนแสงหน่อย